ฟิตร่างกายเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อไปกับบาร์โหนรุ่น Olympus Tower จาก Merrira บาร์โหนตั้งพื้น พร้อมเก้าอี้ปรับระดับในตัว ประกอบเสร็จใช้งานได้ทันที ไม่ต้องเจาะ ไม่ต้องยึด ปรับระดับความสูงได้ รองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัม ฟังก์ชันครบ เล่นได้แทบทุกส่วน รองรับการบริหารทั้งอก หลัง ไหล่ แขน และต้นขา ไม่ต้องกลัวว่าโหนแล้วจะล้ม ด้วยการออกแบบแบบ expansion design ให้ขาของบาร์โหนกางออก ทำให้รับน้ำหนักได้มากกว่า มั่นคงยิ่งขึ้น ปรับระดับความสูงได้ถึง เจ็ด ระดับ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร ถึง สองร้อยสามสิบ เซนติเมตร รองรับผู้ใช้งานทุกคน ไม่ว่าจะมีส่วนสูงเท่าไหร่ ก็ไม่มีปัญหา เก้าอี้สามารถปรับระดับได้ถึง แปด ระดับ ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง แปดสิบห้า องศา รองรับการเล่น Flat Position แนวราบ และ Incline Position หัวสูง สามารถปรับตำแหน่ง Decline Position หัวต่ำได้ รองรับการซิทอัพเล่นหน้าท้อง มี rack สำหรับวางบาร์เบล ดัมเบล ติดอยู่ที่โครงของบาร์โหน สามารถเล่นคู่กับดัมเบล บาร์เบลได้เลย แขนของบาร์โหน Olympus Tower ออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถใช้เพื่อเล่นท่า dip ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีเบาะรองแขนผลิตจากโฟม หุ้มด้วยหนัง พี ยู ช่วยให้สามารถเล่นท่า leg raise บริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องได้อย่างเป็นธรรมชาติและสะดวกมากยิ่งขึ้น ที่ฐานของบาร์โหนยังมีแกนวิดพื้น ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถวิดพื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดอาการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดจากการวิดพื้นได้อีกด้วย มียางรองที่ฐานทั้ง สี่ จุด กันลื่น ปกป้องไม่ให้พื้นเป็นรอย และทำให้บาร์โหนมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังใช้คู่กับอุปกรณ์ Cable Pro บริหารได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น และนี่คือท่าบริหารทุกส่วนด้วย Olympus Tower มาดูกันเลยครับ ฟังก์ชันครบให้คุณออกกำลังกายบริหารทั้งอก หลัง ไหล่ แขน หน้าท้อง และต้นขาอย่างปลอดภัย ใช้คู่กับดัมเบลบาร์เบลได้ กับบาร์โหนตั้งพื้น Olympus Tower จาก Merrira รีบซื้อแล้วมาฟิตไปด้วยกันนะครับ
Merrira, your home, your gym.